เอาเลยครับ สวัสดีนะครับ <coughs> วันนี้นะ จะมาสอนทำ intro นะครับ ที่ เรียกร้องนะครับ แบบ คลิปพวกนี้นะครับ เดี๋ยวหาอยู่แป๊บนะครับผม นี่ครับ ไม่ใช่นี้ครับ นอกจากนี้นะ นี่ครับใช้แอปอะไรทำ intro มันเป็นโปรแกรมที่ทำบนคอมครับ คือเขา บอกทำในคอมนะครับ แต่ในเว็บมันก็มีนะครับทำแบบนี้นะครับ เข้าที่ Google Chrome นะครับ แล้วให้พิมพ์ว่า แผ่นซอยนะครับ มาครับผม เข้าที่ Community Templates นะครับ ก็จะมีให้เลือกหลายแบบนะครับผม ก็จะเลือกอันไหนก็เลือกได้เลยนะครับ ตามที่เขาบอกครับ อย่างจริงนะครับมันยากมากนะครับ ผมจะมาประกาศให้เลยนะครับ นี่เอานี้แล้วกันนะครับ Open in Clip Maker นะครับ สำหรับใครที่ทำในคอมไม่เป็นนะครับ ก็ดูคลิปนี้เลยนะครับ รอมันโหลดแป๊บนึง
We hail are the worst of all, and the bloods run stale. Don't wanna let you down, but I am hellbound. Oh, this is all for you. Don't wanna hide the truth. No matter what we dream, we still are made of greed. This is my kingdom
โหลดนานมากครับ แต่ขอตัดไปแล้วกัน เอาละครับมาต่อครับ โอเคครับ นี่ครับให้ตรงมาเนี่ยพอเราอยู่หน้านี้ ให้กดไปที่รูปถูกนี้นะครับ แล้วก็ กด ให้ปรับเป็น 854 คูณ 480 480p นั่นแหละครับ แล้วก็ เข้ามาที่รูปบล็อกแบบนี้นะ เนี่ยผมเขียนไม่ได้มันเป็นอะไรไม่รู้นะครับ กดเข้าไปครับมันจะมีเขียนว่า text แล้วก็อันนี้นะครับ ให้เขียนชื่อของคุณนะครับพอเสร็จแล้วนะครับ เลื่อนลงมาจะ ที่ตรงนี้ครับ แล้วก็เปลี่ยนจาก 75 เมกะไบต์เป็น 25 เมกะไบต์นะครับ ก็ start video render ก็กดนี้นะจะโหลด โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ ถ้าชอบนะครับกดไลค์ ครับ โอเคครับ คลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ